ปิดตาไม่ดูปิดตาอยู่ผมแน่5ดาวคือผมรู้เลยมันคือ monster 5ดาว ฮัลโหลโอเหรอเป็นยังไงบ้างที่ให้ดูไว้ขึ้นกี่จุดละ40จุดแล้วเหรอเฮ้ยมันขึ้น40จุดแล้วทำไมเพิ่งโทรมาบอกอ่ะไปหาหมอดิผดขึ้นเยอะขนาดนั้นนะมึงเก็บไว้ทำไมไม่ใช่หุ้นนี่มันผดมึงดูดีๆเป็นงูสวัสด์เปล่าดูแลกันยังไงวะเนี่ย แล้วน้องเป็นผดฮะ ผมว่าอีกหน่อยนึงน่าจะขยับไปเป็นฝีแล้วฮะ ขึ้นเต็มหลังเลยฮะ อ๋อแป๊บนึง ฮัลโหลครับขอสายฝ่ายการตลาดเกม Summoners War ครับ คนเดิมนั่นแหละครับที่เคยโทรไปอ่ะเมื่อปีที่แล้วไงขอสายด่วนเลยฮะคุณแอมมี่อ่ะคุณแอมมี่อ่ะขอสายคุณแอมมี่ บอกว่า PRIMKUNG โทรมาครับ ไม่ให้มันเร็วดิทำงานกันนะ ต้องให้โมโหฮัลโหลครับ ปีนี้ปี 2021 ฮะปีที่แล้ว 2020 ผมทำคลิปวิดีโอคนดูมีความสุขทุกคน happy ผมอยากจะเรียกร้องของรางวัลให้กับคนดูผมบ้างคุณแอมมี่ได้ยินผมไหมเนี่ยฮัลโหล ผมต้องการของให้คนดูผมคุณมีอะไรมาแจกคนดูผมบ้างเนี่ยตอนนี้คนดูดูผมอยู่ จริงเหรอครับ <coughs> เปล่าครับเมื่อกี้คือผมเจ็บคอฮะก็เลยพูดตวาดเสียงดังใส่คุณแอมมี่ไปนิดนึงพอดีว่าเจ็บคอครับผมเหรอฮะ <laughs> ดีเลยครับดีเลย โอ้เป็นความคิดที่ดีมากครับบรรเจิดสุดๆเลยครับคุณแอมมี่มันดีมากๆเลยครับ คือมัน happy มากฮะ จริงป่ะครับดีฮะดีดีดีงั้นเดี๋ยวผมบอกคนดูครับผมด้วยความยินดีฮะคุณแอมมี่ฮะเจ็บคอฮะเมื่อสักครู่ที่พูดจาเสียงดังเพราะเจ็บคอเป็นนิดนึงคือผมไม่ค่อยสบายช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแล้วหวัดลงคอครับผม ครับ ได้ครับได้ ครับผมครับ คิดว่ากลัวแล้วไงวะ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมมีภารกิจจากเกม Summoner War ท่านผู้ชมเราจะแจกเป็นปฏิทินของ Summoner War ซึ่งเกม Summoner War เนี่ยเปิดมาปีนี้เข้าปีที่ 7 ผมไม่รู้นะว่ามีก่อนหน้านี้ไหมแต่เท่าที่ผมรู้เนี่ยนี่คือปฏิทินแรกไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีไหมอ่ะแต่กูรู้ตอนเนี้ยว่าอันนี้คือปฏิทินแรกคือผมโทรไปขู่ไงได้ครับได้ ครับผมครับอันนี้ปากเปิดสั่นเลยนะ คุยไม่รู้เรื่องเลยนะผมไม่บอกว่าเฮ้ยคนดูผมอ่ะผมอยากได้ของมาแจกคนดูผมบ้างแต่ว่ามันก็ต้องมีการเล่นเกมกันหน่อย มึงจะให้เขาผลิตปฏิทินมาเป็นแสนอันเหรอเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นเกมสุ่มอะไรแบบนี้นะครับผมเนี่ยเตรียมวงล้อไว้แล้วท่านผู้ชมในวงล้อเนี่ยมี5ชื่อ ก็คือ5 mission นะครับผมจะสุ่มมา1อันนะก็จะมีรอยแยกจู่โจมเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับอันที่2เนี่ยใช้3ดาวเล่น arena อันที่3เลือกธาตุลุย arena อันที่4เจ้าแห่งการ summon และอันที่5นักสำรวจคัมภีร์เวทมนต์ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสุ่มได้อะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายกติกาต่อไปนะครับ เอาละมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้เป็น นักสำรวจคัมภีร์เวทมนต์ท่านผู้ชมโอ้คอนเทนต์ไม่โคตรเหมาะกับเราเลยฮะ นักสำรวจคัมภีร์เวทมนต์กติกานะครับผมนักสำรวจคัมภีร์เวทมนต์นะครับ refresh ร้านค้าเวทมนต์จำนวน50ครั้งนะครับผมก็คือร้านค้าประวานนะครับค้นหาคัมภีร์เวทมนต์สีส้มให้ได้มากที่สุดสิ่งที่ให้ท่านผู้ชมทายผมจะเจอ scroll ส้มทั้งหมด กี่ใบเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องทายถูกเป๊ะๆก็ได้แต่ลองคอมเมนต์มาดูคอมเมนต์ตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าวิธีการได้ scroll ส้มจากร้านค้าปาวานเนี่ยหาจากไหนนะครับเดี๋ยวเข้าเกมกันร้านค้าเวทมนต์นะครับผมคือตัวนี้เลยนะฮะรูปปาวานนี่กดเข้าไปเลยนะครับรูด1ครั้งเนี่ยอันนี้คือไม่มี scroll สีส้มเลยนะคือไม่ได้ผมจะกด refresh เนี่ย refresh 1ครั้งใช้3เพชรนะครับผมจะ refresh ทั้งหมด50 ครั้งเรามาดูกันว่าใน50 ครั้งเนี่ยนะครับผมจะได้ scroll ส้มกี่อันท่านผู้ชมคอมเมนต์ด้านล่างเลยและผมจะมาเฉลยใน part หน้าก็เท่ากับ part หน้าเราจะมาบอกรายชื่อผู้โชคดีทั้งหมด5ท่านผมบอกเลยนะของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่เป็นของ Summoner War rare ทั้งนั้นมีราคาจริงๆไม่อยากให้เอาไปขายหรอกนะครับผมอยากให้เก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าของมันดีจริงๆก็ตามนั้นนะครับผมกิจกรรมนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน part หน้านะครับว่าผมจะหมุนได้ทั้งหมดกี่ scroll นะครับโอเคไหมเนี่ยอุตส่าห์โทรไปขอเอ้ยไม่ใช่ โทรไปขู่มาให้ว่าเฮ้ยต้องเอาของมาแจกคนดูมั่งนะอะไรอย่างนี้ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตี RTA กันสักเล็กน้อยนะครับผมในห้อง noob นะฮะ ห้อง noob อุ้ยห้องแรกเต็มอ่ะงั้นเราไปที่ห้องที่2กันนะครับมาผมเนี่ยอ่านคอมเมนต์ตลอดนะครับผมหลายๆคนบอกว่าทำไมพี่ปิมไม่ชูเรื่องคอนเทนต์การเล่นบ้างอะพี่ปิมเห็น อีมอลลี่ ผมอย่างเกลียดแม่งเลยมันคือเงือกแสงนะครับมันเป็นตัวขี้โกงท่านผู้ชมงั้นผมใส่เลยละกันช่วงนี้กำลังฮิตเลยครับริวน้ำกำลังฮิตเลยตอนนี้นะครับมาเมื่อกี้พูดถึงไหนนะทำไมผมถึงชูเรื่องการเปิด scroll ผมว่าคอนเทนต์การเปิด scroll แม่งมันคือแม่งลุ้นมันแบบมันได้ทุกอารมณ์เลยท่านผู้ชมทั้งเศร้าทั้งดีใจนะ จริงๆความเศร้าไม่อยากให้จำอะนะฮะโอเคตอนนี้เขามีตัวปีกเพิ่มมาอีก2ตัวนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นผมจะยัด damage ล้วนๆเลยเขาน่าจะไปเล่นสายแบบสายตั้งรับอะตั้งรับจ๋าเลยนะครับแบบนี้ผมยิงขี้แตกหมดเลยเงี้ยเอาดิ เฮ้ยมอนเขาน่ารักจังเลยวะแต่อย่าไว้วางใจผมจะยัด monster ทั้งหมดที่ผมมียัดไปสู้ <laughs> เราจะทุ่มกำลังทั้งหมดที่มีใส่ไปที่เขาเลยนะฮะเมื่อกี้พูดถึงไหนนะ พูดถึงการชูเรื่องการเปิด scroll อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเปิด scroll เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ร่วมหลายๆคน inbox มาว่าผมขอฝาก ID มาเปิดในคลิปได้ไหมได้นะท่านผู้ชมนะยินดีนะครับเตะล้างบับ มาดิ มา บับดาบ นินจาฆ่ามัน ชึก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  แม่งไม่ตายไม่ตายเหรอมึงไม่ตายเหรอ ไม่แค่ไม่แค่ โอ้โห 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 อยากร้องไห้เลย โอ้โห หมดคำจะพูดเลยท่านผู้ชมผมอยากร้องไห้เลยนะไม่เป็นไรได้อยู่ เอาลุกปั๊บ โอเคสวยสตัน สวยแม่งอีกแล้ว กูขัดหัวแม่งแล้วนะ แย่แล้ว แย่แล้วท่านผู้ชม ยี่ผมตลกไม่ออกแล้วว่ะ โอเคได้อยู่ เดี๋ยวเราต้องเอาตัวนี้ให้ตายก่อนครับท่านผู้ชม มันเป็นตัว ปัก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 มันเป็นตัวประกันชีวิตอีเงือกนี้ก็ต้องฆ่านะครับมันเป็นตัวชุบชีวิตได้ด้วยนะฮะ บทกระบาลเลย ถ้ายิงขี้ดอกเมื่อกี้ไปนะมันจบไปแล้วท่านผู้ชม มาดิมาดิสู้สู้เหรอฮะ ใจเขายังมีความเป็นนักสู้อยู่นะครับ ปวดหัวเลย ไม่คอนเทนต์จังวะ บุ๊บ มันชุบชีวิตมาแล้วท่านผู้ชมไป ชุบมามันก็ตายอยู่ดีเปรต ใจเองมันสู้ใจเองมันสู้ ดูมันดูมัน ใจเองมันสู้เหรอ ใจเองมันสู้ใช่ไหม จับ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  ตายที่เปรต ที่เรายิงไม่คีไม่เกี้ยก็เพราะเงือกเลยนะเงือกเลยนะเมื่อกี้ พอเงือกแสงนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีโอกาสนะครับผมทำให้เราตีติด แกนซิ่งนะครับ ตีฉลับอะไรแบบนี้นะฮะ ยิงแม่งที หมันเขี้ยวเลย ไม่จะคอนเทนต์ไปไหนวะเนี่ยปิมผมไม่ได้อยากจะได้คอนเทนต์อะไรอย่างนี้เลยนะมันน่าอาย อีกสักเกมหนึ่งท่านผู้ชมมาอย่าลืมทายกันนะครับว่าผมจะได้ scroll ส้มทั้งหมดกี่ใบนะครับคอมเมนต์ด้านล่างเลยเฉลย part หน้านะท่านผู้ชมนะขออีกสักเกมขออีกสักเกมไม่เขาแข่งกันหมดเลยเหรอไม่มีใครกดเลยโอเคตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในห้อง noob แล้วนะฮะห้อง noob 2เมื่อกี้เนี่ยนะครับผมก็ไม่ค่อยโหดมากนะครับผม อันเนี้ยของจริงแล้วห้อง noob นี้นะฮะเจอดาวทองเลยนะครับผมเปิดตัวแรกเลยตัวนี้เนี่ยบอกเลยคนแย่งกัน peak แรกนะฮะริวธาตุน้ำไอ้โตมันกำลังมาผมเนี่ยขาดตัวเดียวนะผู้กันธาตุลมท่านผู้ชมถ้าผมได้ผู้กันธาตุลมนะ จบ มาเล่นคุยไฟใส่ผมมึงลองของไอ้หนุ่มเดี๋ยวเราจะเอาแวมไพร์โต้กลับนี่นะครับผมแวมไพร์ใส่6โต้นะแล้วก็ใส่ออมืดไปด้วย ไอ้หนุ่มว่ายังไง เลือกมาเลย ว้าว ว้าวโอ้ไม่อย่างโหดท่านผู้ชมแต่เราไหว ใช่ไหม เราไหวครับท่านผู้ชมครับเราใส่โพไซดอนไปด้วยแล้วตัวสุดท้าย เราใส่จินตลาธาตุมืดมาดิครับ โอ้โหอย่างนี้บังคับแบนเลยครับเราต้องแบนเงือกน้ำเขาผมเดานะว่าเขาน่าจะแบนออมืดไม่แน่ก็ริวน้ำโอ้แต่เราเสียเปรียบนะเสียเปรียบเรื่องธาตุ โอ้ยเขาแบนริวน้ำท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรผมมี lead speed อยู่นะครับขวัญนี้ได้ลุ้นมันเลยท่านผู้ชม ฝีมือพอๆกันนะครับเป็นทีมเร็วทั้งคู่ผมก็เร็วเขาก็เร็วนะท่านผู้ชม ผมเปิดก่อนนะครับผมเราจะ critical error ใส่เขานะฮะ สวยงาม ปัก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 รีบไหมปิมไม่รีบ โอเคพอแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะครับผมว่า monster ที่ผมขาดตอนนี้เนี่ยนะครับคือผู้กันธาตุลมท่านผู้ชมมันคือตัวเดียวที่ผมอยากได้ผมมี scroll ธาตุลมอยู่6ใบนะครับผม scroll ส้มเนี่ย100 กว่าใบนะครับแต่ว่าไม่ได้เปิดหมดนะครับผมก็ลั่นเท่าที่จะลั่นได้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเข้า channel ก่อนนะครับ110ธาตุลม ไอ้ยังเขาให้กากอยครับผมกูยังชอบเลย กูยังชอบมึงเลยกากอยเอาแบบไม่เกี้ยเอาผ่าแบบไม่เกี้ยขออีกรอบหนึ่ง โห scroll ธาตุนี่กว่าจะได้แต่ละใบนะท่านผู้ชม เงียบกริบครับ เงียบเงียบเก็บ ชิบหาย ขอให้ผ่าหนึ่ง และผ่านี่แหละคือ5ดาว เปี้ยงเขาให้ ไพ่น้ำฮะ มันทำไมวะทำไม ขอให้ผ่านหนึ่ง ขอให้ผ่านหนึ่งท่านผู้ชม มึงผ่าได้แล้ว มันผ่าแล้วท่านผู้ชม เปรี้ยงเข้าให้มาแยก มันเพราะอะไรวะ มันเพราะอะไร แถม legend สักใบหนึ่งท่านผู้ชม ปิดตาไม่ดู ปิดตาไม่ดู ปิดตาอยู่ผมได้5 ดาวคือผมรู้เลยมันคือ monster 5 ดาวมันขึ้นมาแล้วใช่ไหมเพื่อนๆมันคือผู้การธาตุลมใช่ปะมันใช่ผมรู้ มาบก็ให้ อีพีษลมนรก แสงมืดถึงมีใบเดียวเราก็ลุ้นได้ท่านผู้ชมถึงจะมีแค่ใบเดียวเราก็ลุ้นเสียวๆได้ถ้ามันผ่านะ ปิดคลิปปะ <laughs> อ่ะขออนุญาตฝากอีกสักรอบหนึ่งท่านผู้ชมคอมเมนต์ด้านล่างเลยว่าผมจะได้ scroll ส้มจากการรีร้านค้าเวทมนต์ทั้งหมด50 ครั้งนะครับผมจะได้ scroll ส้มกี่ใบคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมสุ่มผู้โชคดีที่ตอบถูก5 คนได้รับปฏิทินคนละ1 อันนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ในกิจกรรมกันนะครับผมก่อนจากกันอยากจะส่งต่อ mission แบบนี้ไปให้เพื่อนรักของผม โอบิ๊ก Channel ล่าสุดแม่งลงคลิป <laughs> ผมไปเล่น RTA เขาแล้วผมแพ้เขาโอ้ยเอาใหญ่เลยตัดขยี้ตัดสนุก <laughs> จัดไปหนึ่งหมัด <laughs> คุณโอบิ๊กเอาซะหน่อยไหม mission นี้ไปแจกของให้คนดูหน่อยดีกว่าคุณโอบิ๊กเนี่ย เอา quest อะไรไปดีอะติ๊กตอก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 คุณโอบิ๊กเอา quest นี้ไปแล้วกันภารกิจไต่หอยาก แต่ใช้ monster 4 ดาวกล้าเปล่ารับคำท้าเปล่า รับคำท้าเปล่ารับคำท้าเปล่า ใช้เฉพาะ monster 4 ดาวใช้เวขั้น2ได้ไม่ว่ากันจะเป็น3 ดาวเวขั้น2ก็ได้นะครับก็รอไปดูกิจกรรมในแฟนเพจโอบิ๊กแล้วกันนะท่านผู้ชมนี่ผมท้านะเขารับหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ผมท้าไปแล้ว ใครอยากดาวน์โหลดเกม Summoner War ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับวันนี้ขอบคุณมากฮะเจอกัน part ต่อไป พู่กันลมสักวันหนึ่งนะแม่งต้องเป็นของผมปีนี้ผมขอเวลา1 ปีเลยผมจะตามหาพู่กันลมทั้งปีเนี่ยตามหาแค่ตัวเดียวเจอกัน